โอห์ม ฐิติวัฒน์สุดเศร้าหลังสูญเสียคุณยายอันเป็นที่รัก เรียกว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตของนักแสดงหนุ่มโอห์ม ฐิติวัฒน์หลังเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวร้ายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว สูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยทางหนุ่มโอมได้โพสต์ภาพขณะเจ้าหน้าที่กำลังเข็นคุณยายไปรักษา ลงในสตอรี่พร้อมกับเพลงประกอบครั้งสุดท้าย นอกจากนั้นเจ้าตัวก็ลงคลิปน่ารักๆของคุณยายกับตัวเอง ที่กำลังวิดีโอคอลเล่นกันอย่างอบอุ่น ส่วนคลิปสุดท้ายหนุ่มโอมได้ลงภาพคุณยายหน้าเมรุ เพื่อให้พระคุณเจ้าประกอบพิธีกรรมทางศาสนา นับเป็นภาพที่สะเทือนใจต่อครอบครัวของหนุ่มโอมยิ่งนัก ซึ่งหลังจากที่แฟนคลับได้ทราบ ต่างก็พากันเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ